เนี่ยยันเลย
ครับสวัสดีครับผมพ่อกับผมเลาะทั่วไทยไปทั่วทีปนะครับวันนี้ก็ช่างเพิ่นลองเช็ควาล์วก่อนนะครับก่อนที่สิลือว่ามันโตยันหรือว่าบ่ยัน ลองเบิ่งครับลองเบิ่งเมื่อกี้แล่นไปซื้อฟิลเลอร์มาครับกับกาว
ช่างเลย
ฮึม ลองเบิ่งลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย จะเป็นอย่างที่คิดไหมช่างเหลิมจากสุพรรณนะครับ ทับกระดานนะครับบ้านเดียวกับแม่พุ่มพวงนะครับอืม ช่างมาจากโน้นเสียงดีกันทุกคนนะครับ ร้องไห้คิดถึงเมียนะครับ <laughs> นะครับมื้อนี้พาคุณยายมาไอ้เช็คสภาพเรื่องว่าสิได้ผ่าเครื่องนี้จังไหนยังบ่รู้นะครับ ผู้ใดสิบริจาคมาซอยผมก็ซอยได้เด้อรถเขาว่าอยู่โรงงานรถว่ารถผมควันขาวบักคักว่าซั่น นะครับเดี๋ยวให้เพิ่นตั้งไอ้วาล์วเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย แล้วเราก็ค่อยว่าเออตั้งวาล์วแล้วสตาร์ทเบิ่งถ้ามันไม่ได้เรื่องก็ต้องผ่านะครับ ผ่าตัดเป็นการใหญ่ ไอ้นี่สุ่มหนึ่งใช่ไหมหน้า
อืมสิบหนึ่งครับ
แต่มันดังข้างหลังนะวันนั้นที่วิ่งมากักกักกัก
ใช่ ก็เช็คเท่งเช็คหมด
อืมถ้ายังไงค่อยว่ากันเนาะ
ใช่ครับ
หัวใจหลักในการทำนะครับคนที่เป็นช่างก็รู้เรื่องเนาะพี่น้องเนาะ เอาอะไรสร้างหัวมันบ่ค่อยรู้ปานไหนพี่น้องเลย ขับอย่างเดียว โอ้โหนี่ยางนี่แข็งโป๊ก
อย่างไร
ยางขอบวาล์ว ต้องนั่งดูนะครับ นี่จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทำอะไรด้วย หลายอย่างอยู่ ยันทุกตัว
ยัน
สบอยพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่เต็มคาราเบลเลย เมื่อนี้ขับรถมาเองคือสิบกล้าคาราเบลหรอกพี่น้องเอ้ย ตำรวจหลายทางเข้าบ้านผม ผมจับไปปล่อยวัดดู นะครับกันตั้งวาล์วเพิ่นว่าสิบหกมิลผมก็บ่เข้าใจดอก เพิ่นให้ไปซื้อฟิลเลอร์มาผมก็แล่นไปเมื่อกี้นี่อยู่ร้าน เจ๊หมวยปากทางอมตะนะครับ เบิ่งเพิ่นตั้งเนาะพี่น้องผู้ข้าเฮ็ดบ่เป็นเนาะ ขั้นให้ลื่นเนี่ยได้เลยครับแต่ว่าประกอบไม่ใช่ คุณยายพักผ่อนครับช่วงนี้ได้ ทั้งมือสามมือนะครับ แน่น
เกือบเกือบ
ห่างโบ๊ะเลยนะ
อันนี้ยังห่าง อันนี้
พอเราตั้งวาล์วแล้วสตาร์ทดูก่อนไหม
ใช่ลองตัดดูก่อน
เออ
เบื้องต้นก่อน
ถ้าไม่ได้เรื่องไงก็คือเปลี่ยน อันไหนเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยน เราต้องให้มันแน่นไหมที่เราตั้งวาล์ว
ไม่แน่น
คือดึงได้
ให้พอดี ดึงได้
อืมนี่ก็ได้ความรู้
ดึงให้เท่าๆกัน
โอ้นี่หลวมโบ๊ะเลย มันมีสิทธิ์หลวมได้ไหมพวกวาล์วพวกอะไรนี่
ได้ครับ
เด้อ ตะบี้
ก็คือการสึกหล่อแหละ
อืม แต่วาล์วตั้งสองหนผมที่ตั้งแต่ทำเครื่องมานะ เบื้องไอเป็นความรู้นะครับ เพราะว่าช่างเพิ่นมาจากคุณนะครับไอเพื่อนของหจกผมเพิ่นมาอยู่นี่นะครับเพิ่นไอ แอร์พอร์ตมาจากสุพรรณนะครับ
บินด่วนมาเลย
บินด่วนไรรถน้ำมันหมด มึงก็คุยไปไอ้
บัตร เอ ที เอ็ม หายด้วย <laughs> ต้องแจ้งระงับอีก
กดก็กดไม่ได้เติมมันก็ไม่ได้ด้วยนะ
ใจคอก็จะขาดเนี่ย
ควันดับมา มันตั้งยากนะอันนี้มันฟืด
นะครับเบิ่งเพิ่นเห็ดนะครับ ผู้ข่าบ่รู้เรื่องสตาร์ทได้กูไปเลยครับ เมื่อนี้ก็ขออนุญาตเพิ่นแล้วนะครับที่ว่าถ่ายคงถ่ายคลิปเพิ่นว่าถ่ายเลยป๋าไว้ท่าน ผู้ข่าท่านได้เอาไว้เมื่อเกณฑ์ทหารนะครับเดือนเมษายนนะครับ ใกล้จะได้เงินเดือนแล้วล่ะ นี่แหละที่มันดังดังสุดเลยที่วิ่งปัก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 อยู่ตัวนี้ ไม่ตรงนี้ก็ตรงนี้แหละ ที่ผมไม่วิ่งมาจากไอ้นั่นนะ
ยังไม่เท่าไหร่ แต่นี่ห่าง
เมืองสร้างเพิ่นเห็นนะครับเพิ่นตั้ง feeler นะครับ ผู้ข่าสิได้ความรู้ไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ที่ที่อยากลื้ออยากเฮ็ดบ่แม่นว่าเจ้าของอยากได้ความรู้หรือพี่น้องย่านเสียเงินพี่น้องเอ้ยเพราะเงินก็บ่ค่อยมีนะ นิดๆหน่อยๆพอได้กินได้อยากใส่ปากใส่ท้องพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังไดล่ะ
เนี่ยทำเรือหมด
ที่แรกบน power plant เลย
<laughs>
แม่มันเที่ยวจริงๆ
ต่อผ้าผ้าผมหน่อย
เก็บมันไม่ได้เลย
กระดาษมีนะทิชชู่อยู่ข้างบน มีอยู่ หลวมไหม
ต้องให้พอดี
มีตัวบนบ้านเนี่ยไอตัวข้างรถยิงน็อกเลย
สิบหกมิลถ้าเป็นปิกอัพอะกี่มิลที่เขาตั้งกัน
แล้วแต่เครื่องยนต์อีกครับส่วนมากก็สิบสี่ถ้าบิ๊กเอ็มกับมังกรนะสิบหกเหมือนกัน
เนอะ โอ้ ถ้าไอ้พวกเอ่อ
ไมตี้ก็ไม่ใช่ไมตี้มันใช้ เช็คหัววาล์ว
เหรอ โอ้แสดงว่าเรื่องเยอะไปอีก
มันเรื่องเยอะ แล้วแต่เครื่อง
เพิ่น อืม เพิ่นเป็นช่างเครื่องนะครับช่างเครื่องไอ้รถดำรถดินรถสารพัดนะครับ มีงานมีการเอื้อนหาเอื้อนไส้นะครับช่างเหลิมสุพรรณนะครับ ทำหมดยันตั้งแต่สักกระเบือยันเรือรบครับ รถเกี่ยวรถหยังเพื่อเห็ดนะครับรถดำรถดินรถแมคโครรถ ทุกรถนะครับเพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ ไอ้เพิ่นกับสไตล์แบบบ้านๆคือกันกับผมละเลาะทั่วไทยไปทั่วเทพกับสไตล์บ้านๆนะครับ บ่บ้านตอนที่เสียเงินละผู้ค้านี่ ฮึซื้อเหล้าบ่ย่านครับย่านแต่อันซื้ออะไร
เนี่ย
โอ้โหหลวมมากนะ
นี่ยัดกี่อันก็ไม่รู้เนี่ยเป็นเรื่องยัด หน้าที่สุดในนี้ยังไม่พอนะ
เหรอ โอ้หลวมมาก
<laughs> เนี่ยต้องเอาไขควงแย่แล้วมั้งเนี่ย
ได้เฉย
เนี่ยไขควงแย่นะ
ตอนนี้ใช้งบไปกี่บาทแล้ว
เนี่ย
ซื้ออะไรอ่ะ
เนี่ย
ใคร
ซื้องบซื้ออะไรเท่าไหร่แล้วตอนเนี้ย
เฮ้ยมึงถามค่าเหล้าดีกว่าค่าเหล้าแพงกว่าค่าอะไร
ห้างไม่ห้างก็ไขควงยัดได้อ่ะ
มันจะกล่าวไปเลยนะ
เนี่ยดูสิเนี่ย
เออ
ซุปซ่องนี่เยอะ นี่ก็ห้างเยอะ
เดี๋ยวลองตั้งดูสตาร์ทดูก่อนว่ามันอาการเป็นไงถ้าไม่งั้นก็ต้องรื้อเนาะ พูดถึงถ้ารื้อนี้สามวันจบไหม หรือวัน
เปลี่ยนแหวน
เออ
ถ้าถ้าแค่ครึ่งบนจบครับ
เอาครึ่งท่อน
ครึ่งท่อน
ก็ทำไปดูเดี๋ยวเช็ควาล์วดูก่อนนะครับ เช็ควาล์วมึงแล้วว่ามันที่จังไดแต่ว่างบประมาณก็ยัง กองการคลังผมยังบ่ได้ปรึกษาการคลังอยู่พี่น้องเลย
ต้องปรึกษาจัดซื้อก่อนเนี่ย
โอ้ยไม่ได้หรอกตรงนี้ต้องมาก่อนนะ ถ้าไม่ก็คือไม่นะไม่กูก็คือจอด เบื้องให้เบื้องหน้าช่างนะครับช่างเหลิมเพิ่นมาจากสุพรรณนะครับ แอร์พอร์ตมาจากสุพรรณครับน้ำมันกูก็หมด เอ ที เอ็ม ก็หายเมียหลักกูจักดอกพี่น้องเอ้ย ส่วนมากผมว่าเมียสิหลักแหละพี่น้องเอ้ย เอาลองดู
ป๋าเขาร้องเพลงเพราะนะช่างคนเนี้ย
ไม่รู้กูคาราโอเกะกูไม่ไปละ ไม่ชอบคิดถึงบ้าน โอ้มันจะขึ้นมาแบบ
ใช่ครับ
ไอดีไอเสียมันจะขึ้นไม่ไม่ไม่ขึ้นพร้อมกัน
ไม่เหมือนไม่พร้อม
อืมแสดงว่าผมเข้าใจถูกอยู่
อันนี้ยัน
ยันใช่ไหม
ยัน
อ่ายัน
เนี่ยยัน
โอ้ ไม่ขยับเลย
อ๋ออันนี้อันนี้ อันนี้ ผิดไป จับผิด ยันยัน
เดี๋ยวตั้งวาล์วดูก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ตั้งวาล์วแล้วก็เราก็มาลอง test ว่าสตาร์ทเบิ่งว่ามันสีอันนั้นจังไหน ว่าจอดหลายมือบดีได้อพี่น้องเลย จอดหลายวันไม่มีแดกได้พี่น้องเลย เฮ้ ถ้าล้อหมุนจังไดก็ต้องได้เงินเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ล้อบ่หมุนก็คือบ่ได้นะครับ เอาเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวเบิ่งว่าจากไหนแล้วสิมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่นะครับคลิปนี้รับความขอบคุณนะครับจากผมเลาะทั่วไทยไปทั่วทีปนะครับสวัสดีครับ